ไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลีสูตรนี้อร่อยเหมือนกินอยู่ที่ร้านเลยค่ะมาดูส่วนผสมหลักกันค่ะมีปีกไก่บนปีกไก่กลางน้ำมันพืชมรกตแป้งทอดกรอบโซดาเย็นซอสมะเขือเทศโคชูจังน้ำตาลทรายโชยุผงปาปริก้าพริกป่นเผ็ดเกาหลีน้ำมันงางาขาวแล้วก็ต้นหอมค่ะนั้นก็มาทำกันเลยค่ะนำแป้งทอดกรอบมาละลายกับโซดาเย็นแล้วก็ค่อยๆเทโซดาเย็นลงไปทีละน้อยละลายแป้งจนกว่าจะได้ความเหลวที่ต้องการค่ะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยป่นคนให้ละลายเข้ากันอีกครั้งจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะคลุกเคล้าไก่กับแป้งให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชมรกตลงไปเลยรอจนน้ำมันร้อนก็ตามด้วยไก่ลงไปได้เลยค่ะเวลาทอดให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางค่ะห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะไม่งั้นไก่จะไม่สุกแล้วก็อาจจะไหม้ได้ค่อยๆใช้ตะหลิวกลับเขาไปมาด้วยนะคะไก่ก็สุกเหลืองทั่วดีกันแล้วนะคะก็ตักขึ้นได้เลยค่ะไก่ทอดวันนี้นะคะสีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังกรอบมากๆเลยค่ะตักไก่ขึ้นพักแล้วเดี๋ยวเราไปทำซอสเผ็ดเกาหลีกันตั้งกระทะใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยโคชูจังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายมันงาพริกป่นเผ็ดเกาหลีโชยุผงปาปริก้าแล้วก็น้ำเปล่าค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยนะคะได้น้ำซอสเผ็ดเกาหลีแล้วเราก็เอาไก่มาเทลงในกระทะได้เลยค่ะจากนั้นก็ใช้ตะหลิวคลุกเคล้าซอสให้เคลือบตัวไก่ให้ทั่วดีกันเลยนะคะซอสเผ็ดเกาหลีวันนี้ดูเข้มข้นแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะสูตรนี้รับประกันความแซ่บเข้มข้นอร่อยแบบต้นตำรับเกาหลีเลยค่ะไปตักใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆปิดท้ายโรยงาขาวและต้นหอมซอยลงไปเมนูวันนี้น่าอร่อยสุดๆเลยค่ะได้ผู้ช่วยดีๆอย่างน้ำมันพืชมรกตในการทอดไก่ทำให้ไก่กรอบอร่อยฟินสุดๆเลยค่ะพี่ดุลก็มาการันตีความกรอบอร่อยฟินเหมือนเดิมค่ะ